สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับ วาระที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านั้นท่านทรงครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับ เหรียญนี้ก็ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญที่วาระครบรอบ ของราชหกสิบปีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหน้าก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับด้านหลังก็เป็นตาของการเฉลิมฉลองการจัดงานนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทสองสีเหล่านี้นะครับมีทั้งหมดหกสิบสองแบบหกสิบสองวาระนะครับถ้ารวมปีกาญจนาภิเษกเข้าไปด้วยนะครับ ก็ยังหามาเก็บสะสมกันนะได้นะครับปีแพงๆก็มีอยู่หลายปีนะครับปีที่นักสะสมต้องการและตลาดต้องการนะครับก็มีปีธนาคารไทยแห่งแรกหรือเหรียญครุฑไทยพาณิชย์นะครับเหรียญเอเปกประมาณนั้นนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ